สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาแนะนำ ให้รู้จักกับ ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ผมปลูกไว้ก็คือ ต้น แอปเปิลสตาร์ หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกว่า ต้นหมากน้ำนม ปกติแล้ว ต้นแอปเปิลสตาร์ จะเป็นไม้ที่โตช้าครับ แต่ต้นนี้เป็นไม้โตเร็ว เนื่องจาก เขาเป็นต้น ที่ทาบกิ่งมาครับ และที่สำคัญก็คือ เขาเริ่มออกดอกแล้วครับ นี่แหละครับคือดอกของเขา ผมก็จะรอว่า เขาจะติดผล เมื่อไหร่ คอยรับชมดูนะครับ สวัสดีครับ